สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มฟรุ้งฟริ้งค่ะ
ครับผมวันนี้เราจะมานำเสนอวิดีโอการดำเนินงาน
ใช่แล้วในหัวข้อของวงจรรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายค่ะ
ครับผมในหัวข้อของเรานั้นก็เป็นเกี่ยวกับบริษัทโออิชิครับผม
ค่ะ แล้วก็ที่เราเลือกมาในวันนี้นะคะ เป็นส่วนของการจำหน่ายเครื่องดื่มค่ะ
โอเคแล้วก็รับชมกันเลยไหม
โอเค ได้เลยค่ะ
เชิญรับชมเลยครับ
วงจรรายได้ เมื่อกิจการขายสินค้า พนักงานแผนกขายจัดทำใบกำกับสินค้าและสำเนาสองฉบับ ผู้จัดการฝ่ายขายตรวจสอบเอกสารใบกำกับสินค้า แล้วได้ทำการอนุมัติ และส่งกลับไปยังแผนกขาย พนักงานแผนกขายได้ส่งมอบสินค้า และนำใบกำกับสินค้าให้ลูกค้า นำสำเนาใบกำกับสินค้ามาลงรายการสินค้าและวัตถุดิบ แล้วเก็บเอกสารเข้าแฟ้ม ส่งสำเนาใบกำกับสินค้าไปยังแผนกบัญชี พนักงานแผนกบัญชีรับสำเนาใบกำกับสินค้า จัดทำใบโอนบัญชี แล้วลงบันทึกรายการไปยังสมุดขาย จัดทำรายการภาษีขาย และบันทึกบัญชีลงสมุดรายวันทั่วไป และบัญชีย่อยลูกหนี้การค้า เมื่อลูกค้ามาชำระเงิน พนักงานแผนกบัญชีจัดทำใบเสร็จรับเงิน และสำเนาสองฉบับ ส่งเอกสารทั้งหมดไปยังแผนกการเงิน พนักงานแผนกการเงินรับเอกสาร ส่งใบเสร็จรับเงินไปยังลูกหนี้พร้อมรับเงิน พนักงานการเงินจัดทำรายงานฐานะเงินสดคงเหลือ แล้วนำสำเนาใบเสร็จรับเงินเก็บเข้าแฟ้มเรียงตามวันที่ และส่งสำเนาใบเสร็จรับเงินไปยังแผนกบัญชี รับสำเนาใบเสร็จรับเงิน จัดทำใบสรุปยอดรายรับ และลงรายการในสมุดเงินสดรับ โดยตรวจทานว่าจำนวนเงินและบัญชีลูกหนี้มียอดชำระเท่ากันหรือไม่ จัดเก็บเข้าแฟ้มเรียงตามวันที่
วงจรค่าใช้จ่าย เมื่อการสั่งซื้อสินค้าหรือวัตถุดิบ ตัวแทนหรือผู้จำหน่ายวางบิลเก็บเงินค่าสินค้า พนักงานแผนกการเงินรับเอกสาร ตรวจสอบความถูกต้อง และจัดทำใบนัดเก็บเงิน และสำเนาหนึ่งฉบับ ส่งใบนัดเก็บเงินให้กับตัวแทนหรือผู้จำหน่าย แผนกการเงินส่งสำเนาใบนัดเก็บเงิน และสำเนาใบกำกับสินค้า ไปยังแผนกบัญชี พนักงานแผนกบัญชีลงรายการในบัญชีย่อยเจ้าหนี้การค้า และส่งเอกสารทั้งสองฉบับกลับคืนไปยังแผนกการเงิน พนักงานแผนกการเงินรับสำเนาทั้งสองฉบับ และนำสำเนาใบนัดเก็บเงินไปทำเช็คจ่าย และส่งเอกสารไปยังผู้จัดการแผนกฝ่ายจัดซื้อ เมื่อผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อได้รับเอกสารแล้ว ได้ทำการตรวจสอบยอดเงิน และได้ทำการอนุมัติ
เอกสารที่เซ็นมารับได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะ
แล้วได้ส่งไปยังแผนกการเงิน พนักงานแผนกการเงินได้รับเช็ค สำเนาใบนัดเก็บเงิน และสำเนาใบกำกับสินค้า จึงได้ทำการแยกสำเนาใบนัดเก็บเงิน เข้าแฟ้มเรียงตามวันที่ นำเช็คไปลงทะเบียนที่ทะเบียนคุ้มเช็คจ่าย และจัดทำบิลเก็บเงิน ใบเสร็จรับเงิน และสำเนาอีกหนึ่งฉบับ นำบิลเก็บเงินไปลงรายงานฐานะเงินสดคงเหลือของกิจการ และส่งสำเนาใบเสร็จรับเงิน และสำเนาใบกำกับสินค้า มอบให้ตัวแทนหรือผู้จำหน่าย และนำใบเสร็จรับเงิน และใบนัดเก็บเงิน ส่งต่อไปยังแผนกบัญชี พนักงานแผนกบัญชีรับเอกสาร นำใบเสร็จรับเงินไปทำใบสรุปรายจ่ายประจำวัน และส่งต่อไปลงสมุดเงินสดจ่าย สมุดบัญชีแยกประเภททั่วไป บัญชีย่อยเจ้าหนี้การค้า แล้วนำเอกสารทั้งหมดเก็บรวบรวมเข้าแฟ้ม เรียงตามวันที่
ก็สำหรับวิดีโอที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ผมขอสรุปง่ายๆว่ารายได้นั้นก็คือผลตอบแทนของกิจการนะครับที่เกิดจากการขายหรือการให้บริการหรือรายได้อื่นๆนะครับซึ่งรายได้เนี่ยแบ่งออกเป็น2ประเภทนะครับอย่างแรกก็คือรายได้จากการขายหรือการบริการและรายได้อื่นๆครับ
ค่ะและค่าใช้จ่ายนะคะหมายถึงต้นทุนที่หักออกจากรายได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งของการดำเนินงานหนึ่งแบ่งออกเป็น3ประเภทค่ะคือ1ต้นทุนขาย2ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานและ3ค่าใช้จ่ายอื่นค่ะ
ครับผมพวกเราก็ขอสรุปวงจรรายได้แล้วก็วงจรค่าใช้จ่ายนะครับว่าทั้งสองวงจรนั้นมีความสัมพันธ์กันนะครับถึงแม้ว่าแนวคิดของทั้งสองวงจรเนี่ยจะแตกต่างกันแต่ว่าเราสามารถทราบได้ถึงรายได้และค่าใช้จ่ายได้จากงบกำไรขาดทุนครับ
ค่ะและจากที่เราศึกษาจากงบกำไรขาดทุนนะคะทำให้เราทราบถึงผลการดำเนินงานของกิจการ อีกทั้งข้อมูลตรงนี้กิจการยังสามารถนำมาพัฒนาในด้านของการดำเนินงานอาทิเช่นกลยุทธ์ทางการตลาดค่ะการขายการจัดการค่าใช้จ่ายแล้วก็การจัดการการดำเนินงานอื่นๆของกิจการอีกด้วยค่ะ
ครับผมพวกเรากลุ่มฟรุ้งฟริ้งก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ